เล็กโตอล็กตไอ้ไงไงฟาโกักแลมมิมนูนวาวคาฮัมจายาหยาสบายไปฮัลลาเบส

푸고남기? 남기이고남기 푸고남기? 남기 푸고남기? 푸고남기? 남기